สวัสดีครับวันนี้ผมพีทพีทนะครับ เรามาพบกับเกม WAR Z ไซย่า ซี นะครับ วันนี้ผมตามพี่ สอง เอ็กซ์ God มาเล่นนะครับ ถ้าใครอยากได้ของมาเล่นฟรีๆก็ ไป โพสต์ตามได้นะครับ เนี่ย เอาหน้าเนี่ย แคปไปแล้วก็ไปโพสต์ตาม เดี๋ยวถ้าใครอยากเล่นเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์กลุ่มไว้ให้ใต้คลิปนะครับ เนี่ยไปโพสต์อย่างนี้เลย อันนี้แชร์กลุ่มนะ เนี่ยโพสต์ตาม สอง เอ็กซ์ แล้วก็ตามด้วยเมลของตัวเองนะ อะไรอ่ะ อืมแจกของ แล้วก็ตามนี้เลย เติมตามพิกเกอร์มาก็ได้ เพราะว่า สอง เอ็กซ์ ก็เขาชื่อเกอร์ ไป เดี๋ยวผมไปเล่นให้ดูนะทุกคน ก็ลองตามมาเล่นดูกันได้ ผมว่ามันก็เป็นแนวที่แบบซองช้าสนุกสนุกดีนะ ไป ไปดูบรรยากาศในเกมกัน เมื่อคืนจะทำแล้ว แต่ว่า ไม่ได้ทำเพราะว่าไม่มีคนเลย ไม่มีคนให้ผมยิงเลยสักคนอะเมื่อคืนอะ เดี๋ยวเพิ่มเสียงเกมหน่อย ประมาณนี้ มา เขายังเล่นพระรามอยู่นะ คือพวกพระรามเนี่ยคือเซตตาม สอง เอ็กซ์ นะ แล้วตัวละครนี้ก็คือตัวตามนะ หรือถ้าแบบคุณยังแบบไม่พอก็คือไปแชร์กลุ่มอะแชร์เอา เดี๋ยวผมจะวิ่งออกไปยิงเลยนะ แต่ไงก็เป็นเซตแจกฟรีเล่นกันหนุกๆนะทุกคน อืมเขาน่าจะอยู่ตึกตูนกัน เมื่อกี้ผมเห็นตัวหนึ่งวิ่งไปไหนละ น่าจะขึ้นข้างบน นี่ไง อืม ตายหนึ่ง หึ อะไรอะ โปเหรอ อะไรอะ งงว่ะ เฮ้ย โดนอะไรฟันอะ ตัวร้องหนเนาะ อุ้ย โอ้โห โดนล้ม โอ้โห แตกดิ แม่งมารุมกันกี่ตัววะเนี่ย เอ้ย สองตัว โอ้โห ไม่ทันมองหลังเลย โดนลุมตืบ เออ โดนลุมตืบตายครับทุกคน ก็ถือว่ามารีวิวเซตเลยนะว่าแบบ เออ มันก็โนเนียอยู่นะเซิร์ฟเนี้ย
ได้ได้
ทับ บี เค ก่อน ทับ บี เค ทับ บี เค ปิดกระเป๋านะทุกคน เอ้ย เมื่อกี้ยังโดนรวบ ตายห่าเลย มันกี่ตัวแน่เมื่อกี้ สองหรือสาม มันก็มาใหม่อี กูโดนรวบ อืมอืม แค่ข้างเซฟกูยังโดนซุนยับ พวกแม่งกี่ตัวแน่ ลองไปด้านข้างดู เฮ้ยโดนหลัง โดนหลังนวดอ่ะ
นายหนูบ่าวนาย
วิ่งขึ้นไปดูเว้ยโดนลูบอีกไว้เนี่ย นาดนาด จุกก่อนเลยครับ เดี๋ยวเกิน สองสามตัวสู้ไม่ไหวนะ พอจากเสียก็อยู่ข้างบนหรือข้างล่างเนี่ยข้างล่างอยู่ข้างล่าง
พี่ครับพี่ครับขอของเล่นหน่อยครับ
แอบดูดิ
มึงแชร์กลุ่มยางเอาของเนี่ย
พี่ครับพี่ครับขอของ
อืมไปอยู่ไหนกันวะ
เดี๋ยวมึงไปหาพี่ได้
ใครแม่งชิงชิงใส่กู
เฮ้ย
พี่พี่พี่เสือมีมีเสือป่า
สองตัว
พี่ พี่สุดหล่อครับ
อืมโอ๊ยล่วง เฮ้ยเฮ้ยสองตัวเฮ้ย ใจเย็นตึบเด้อ ผมต้องได้สวดมั้งแหละ ก็เป็นแนวซองยิงช้านะทุกคน แม่งไอ้พวกนี้ลุมผมโอ้
โหลพี่การ์ดนี่มาหน่อยดิครับ
ไม่ไหวอะโดนลุมเกิน โอ้ยโดนเซิร์งยับเลย โอ้ โหวิ่งตามไม่พักเลยวะ ต้องลากพวกมันไปโดนลุมตืบอะ โอ้โหไม่ทัน ไม่ไหวจริงๆอ่ะมันมาเยอะ
แล้วชิงชิงอะไรใส่กู
มันมาสองห้าสิบมือผม
เสียงมีดชิงชิงชิงใส่กู
เดี๋ยวผมเล่นจนเหลือห้าเซตแล้วเดี๋ยวผมลองไปหนึ่งหนึ่งให้ดูนะทุกคน
เอาเฮ้ย
พี่ครับพี่ครับขอ
ผมแพ้รัวๆเลยเนี่ยตอนเนี้ย
ไอ้มึงแชร์กลุ่มยางเอาของเนี่ยไอ้สัตว์
ตัวไซย่าเท่าไหร่
พูดไม่หยุดเลย
เออ
เอากูยิงได้ก่อน
หมายกับตามา เดี๋ยวนะ ผมว่าอันนี้ผมปรับผิดแน่เลย อืม โอเค มาใหม่แม่งเอ้ยสองตัว ต้องหาตีแล้ว ไม่หาตีไม่ไหวอ่ะ
โหลพี่ที่ผมมาหน่อยดิพี่
ไม่หาตีไม่น่าไหว อะไรเนี่ย ใครเป็นแอดมินล่องหนเนี่ย
ไม่ไม่
แม่งมาเกิดตัง
ไม่ ไม่
อืมเกือบตายนะ เฮ้ย เกิดตังเองเฉย เฮ้ย
ไม่ไม่ ไม่ ไม่
อืม
ไม่ ไม่
เอาใหม่ เมื่อกี้ไม่ได้โดนลุมแต่ผมน่าจะเบลอเอง
เจ็บ เจ็บ ไปหนึ่งกับผมไหมเข้าหนึ่งนะ ไปไหม
โอ้โอ้โห
ไปหนึ่งกับผมไหม
มืดตับ น่าโดนลุมหลังละน่าดูทรง อุ้ย โอ้โห โดนสวนตาย เราไปหนึ่งหนึ่งดูดิ ผมเห็นบังเกอร์ตั้งเองแล้วจะเป็นแอดมินล่องหนหรือเปล่า งงเหมือนกัน มีหนึ่งหนึ่งไหม เฮ้ย มีอยู่คนหนึ่ง มา ผมว่าสนุกนะแนวเนี้ยผม แต่ผมก็ไม่ค่อยชอบเพราะว่าแบบ ผมเล่นแนวแบบพวกปืนรัวมาตลอดอะพอมาเล่นปืนช้าแล้วมัน ไม่ได้อะทุกคน มันไม่ใช่แนวอะ แต่ก็พอทูๆไถๆไปได้แล้วยังยิงใครไม่ตาย เอ้ยยิงตายไปคนเดียวเอง โอ้ โอ้ มา หนึ่งหนึ่งจะได้ไหมเนี่ย
ชูปาตีมันยัง
อะไรวะนะมันพูดที่อะไรเนี่ย โอ้ยเออเออ ใส่แม็กแป๊บไป เกินเกินใจเย็นเอาใส่แม็กก่อน โอ้โอ้โหสามนัดติด อู้แตก วันนี้จะยิงไข่ตายไหมเนี่ย ไม่ได้เล่นนานเล่นแต่ จี ที เอ จนเป็นอย่างเงี้ยนะ เอาไหมขออีกตาดิ ตอนนี้ขอไปเล่นข้างในดิ วิ่งจุกหน่อยเถอะ ไม่ได้จุกเลยหน้าเซฟ อ่ะแอดมินก็แจกมาแล้วเหรออ่ะแจกแต่ปืนแจกทำไมเนี่ยมึงแจกเซตด้วยดิเฮ้ย แอดมินทำงี้ไม่ได้นะแจกแต่ปืนอะ แจกแต่ปืนคนเล่นอะไรกันนะเซตไม่มี เอ้ยไป เอาข้างในเลยข้างเนี้ย ยังไงตัวละครเท่ากันอะไรเท่ากันหมดอยู่แล้ว ฝีมือผมอาจจะกากตอนเนี้ย โอ้โอ้โดนสวน อืมแตกไปดิเออแตกที แม่งเอ้ยมึงยิงแตกตัวแรก ยิงแตกตัวแรกของคลิปเลย เอ้ยตัวตัวสองเนี่ยตัวสองได้เป็นแบบเซตเดียวกันอะตัวแรก ก็มาดีครับอืม ผมก็รู้สึกว่าผมชินกับข้างในมากกว่าข้างนอกอะนะ <laughs> ไม่ชินเลยข้างนอกอะ มาดิ ข้างในอะได้เลยมาดิมาเลย เดี๋ยวเล่นได้สักตัวให้พอละ อืมแตกไปดี ไงโดนมุมมือเข้าไปดี งั้นผมก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับก็มีประมาณนี้นะครับเซิร์ฟนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับฝากกดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยก็ดีนะครับบ๊ายบายทุกคน